สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สุดปังมากเพคะส่องแฟชั่นเจ้าหญิงในพิธีรับปริญญา บอกเลยราคาไม่ธรรมดา เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำการศึกษา 2562 ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวัน ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาเฝ้ารับพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอพระราชทานถวายในภาคบ่ายด้วยสำหรับแฟชั่นในการรับพระราชทานปริญญาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาในครั้งนี้ สามารถเรียกเสียงฮือฮาจากประชาชนได้เป็นจำนวนมาก เพราะพระองค์นั้นจัดเต็มแถมแต่ละแบรนด์ยังราคาไม่ธรรมดา เริ่มกันที่เดรสสีขาวปักลายลูกไม้และเย็บกลีบ พร้อมต่างหูประดับมุก ทรงสวมนาฬิกาข้อพระหัตถ์ซ้ายสร้อยข้อมือรุ่น Vintage Alhambra ของแบรนด์ Van Cleef & Arpels ที่ข้อพระหัตถ์ขวาราคา 12,800 US ดอลลาร์หรือประมาณ 400,000 บาท ฉลองพระบาทส้นสูงสีขาวรุ่น Power Strut Buckle Pumps in Satin ของแบรนด์ Roger Vivier ราคา 1,995 US ดอลลาร์หรือประมาณ 63,000 บาท กระเป๋าทรงรุ่น Small Flap Bag with Top Handle ของแบรนด์ Chanel ราคา 4,600 US ดอลลาร์หรือประมาณ 145,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ